เรื่องเพื่อนนิดหนึ่งนะคะอาเล็ก
ครับ
ตอนนี้เขามีความลับมีแบบมีทรงมีแซวอะไรเขาบ้างไหมคะ
ก็ มีคุยบ้างครับผม <laughs> ให้เขาพูดเองดีกว่า
เขาพูดไปแล้วเขาบอกเพื่อนแซวเยอะ
เดี๋ยวผม อ๋อเพื่อนแซวเยอะใช่ไหมก็แซวแซวเรื่อยๆครับผมก็เห็นเขามีความสุขผมก็สุขใจครับ ใช
<laughs> มี่ตกใจไหมที่เพื่อนแบบอุ้ยเอาแล้วเหรออะไรเงี้ย
อะไรนะครับ
เพื่อนแบบเอาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ตกใจครับดีใจครับดีใจครับแล้วก็ เห็นเขามีความสุขก็ดีใจกับเขาด้วยครับ
เออแล้วรู้เรื่องราวเพื่อนเราบ้างไหมคะว่าเออเพื่อนเราจะจีบหรือเพื่อนเราจะยังไงคุยกับโบยังไง
ใช่ ก็พอรู้บ้างครับพอรู้บ้างแล้ว <laughs> พูดอะไรมากไม่ค่อยได้ครับ
ทำไมคะเดี๋ยวหอน
แรงแรงเขาเยอะ
อ๋อนึกว่ากลัวหอน
อืมไม่ผมไม่ไม่ไม่อะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าแรงเขาเยอะผมพูดอะไรจะบีบคอผมอีก
เออ ไม่ได้เนอะตัวเขาใหญ่กว่า
ไม่ได้เลยโหโหตัวอย่างนี้
เออไม่เขาแต่เขาไม่ได้มีสั่งห้ามเพื่อนๆใช่ไหมเฮ้ยอย่าออกไปพูดนะไปเจอนักข่าว
ไม่นะครับไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าเอ้ยมึงห้ามพูดเรื่องนี้มึงอะไรอย่างเงี้ยผมก็
เออ
ก็แค่รอเขาเป็นคนพูดเองดีกว่าเป็นเรื่องแบบว่าความสัมพันธ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออในมุมคนที่เป็นเพื่อนสนิทแล้วพอเราเห็นเขาแบบ โบเนี่ยเคมีเขาเป็นยังไงสำหรับเรา
น่ารักดีนะ
เออ
ครับน่ารักครับ
คิดว่าใครจะคุมใครโบคุมเขาหรือเขาคุมโบ
เออเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจ
เออ
ว่าใครคุมใครกันแน่ แต่ผมรู้สึกว่าเขาตัวเล็กลงนะ
ตัวนี้เลยเหรอ
เขา ไม่ลงนะครับเขาดูน่ารักขึ้นใช่ดูเป็นคนน่ารักขึ้นหน่อยซอฟลง
เออ
ทำร้ายผมน้อยลงหน่อยอะไรเงี้ย
จริงเหรอเป็นคน soft งั้นเลยเหรอ
<laughs> ก็ก็ soft ลงเยอะอยู่ soft ลงเยอะอยู่
เออ ก็คือจากอะไรที่แบบว่าก้าวร้าวแบบฮึทันฮัก
ครับ
The Hulk กลายเป็นแบบคิด
ช่วงนี้ช่วงนี้เสื้อผ้าจะใส่สีสันหน่อยสังเกต
เออ
ลงไอจีเนี่ยจะ
อ่า
มันจะมีช่วงหนึ่งคือขาวดำใช่ไหม
อ่า
ช่วงนี้เขาสีสันเริ่มมาแล้วสีฟ้าสีอะไรเนี่ยเริ่มมาแล้ว
ใส่ขึ้นมาเลย เออ
ชีวิตมันเริ่มแบบอ่า
เฟื่องฟูเฟื่องฟู
เฟื่องฟูใช่ครับผม
เออ กลายเป็นแบบหนุ่มคิมิโมโตะอย่างเงี้ยเหรอ
คิดมีไม่ค่อยตอบไลน์เพื่อนแล้วครับล่าสุดนะครับผม
จริงเหรอ เชิดลายใส่เพื่อนเลย
เชิดไลน์ครับไลน์กลุ่มนี่คือไม่ตอบแล้วครับ
เอออันนี้เราก็ด่าเขาเยอะเหมือนกันนะแชร์เขาเยอะนะ
อ๋อ
เอออ่ะท่านที่บอกแล้วเรื่องของเราล่ะครับเฟยไม่เคยเปิดตัวสาวของตัวเองเลย
<laughs> ครับ ครับ ไม่เคยครับก็จริงๆมันก็มีคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่คือพอเราไม่ได้แบบว่าลงหลักปักฐานกับใครจริงจังเนี่ยเราก็
เออ เออ
พอมาพูดเดี๋ยวมันก็ไม่ได้
เออเออเออ
อืมเราก็หนึ่งคือเราเกรงใจเขาด้วยครับเพราะว่าเราไม่เคยแบบคุยกับคนในวงการไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอถ้าสมมุติเราเปิดตัวเขาเขาอาจจะมีความแบบว่า เฮ้ยไม่โอเคหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันเป็นถ้าพอเมื่อไหร่หรือว่าจริงจังเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกแน่นอนใช่
บอกเออ ก็คือสาวที่คุยเป็นสาวในวงการ
นอกวงการครับ
นอกวงการ
ครับผม
เออแล้วอย่างนี้คือเขาจะเข้าใจไหมกับงานเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คิดว่านะครับ
เออแต่ก็คือยังไม่ได้สถานะว่าเป็นแฟน
ใช่ ไม่ครับไม่ครับก็คือเรียกว่าดูดูกันไปก่อนนะครับ
เออ
เฮ้ยเหมือนตอบดาราเหมือนกันนะกูคือแต่หมายถึงว่า
เออ
ไม่มันคือจริงๆมันคือเริ่มเริ่มคุยกันใช่
เออ เออยังเป็นคนเดิมคนนี้มาแต่ไหนแต่ไรหรือเพิ่งจะเริ่ม
ไม่นานมากครับไม่นานมาก
เออไปเจอได้ไงคะไปคลิกได้ไง
อืมเดี๋ยวค่อยบอกทีเดียวนี่เราก็แซะเก่งเหมือนกัน
เออ
คือเดี๋ยวถ้าสมมติว่าผมพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมบอกเองแล้วเดี๋ยวเล่าทีเดียว
เปิดตัว ทีเดียวเลย
ตั้งโต๊ะไปเลย
เออ
โต๊ะจีนนั่งล้อมไปเลย
เอาเลยเหรอเลี้ยงโต๊ะจีนแล้วแถลงข่าว
เอาละ อืมอย่างนั้นเลย
อ่ะพูดแล้วนะ
เฮ้ยไม่พูดใจเย็น <laughs> หัวหมูวางเลย
เออแต่ก็คือรอชัวร์
ครับผม ครับรอชัวร์ดีกว่ารอชัวร์ดีกว่ากลัวฮู้ไปหมด
เออ
ครับ
สาวๆที่แบบรอคิวอะไรนี่อย่าเพิ่งอกหักเนาะ
ครับผมไม่ต้องครับไม่ต้องไม่เป็นไรครับรอได้
โอเค
ครับ
ธุรกิจร้านตอนนี้ยังอยู่ไหมคะพี่เฟย
ใกล้แล้วครับ
ใกล้อยู่
ใกล้ไปแล้วครับเริ่มไม่ไหวแล้ว
ยังยังอีกเหรอ ยังไม่ไหวอีกเหรอ
แต่ยังอยู่ครับยังอยู่ครับก็เริ่มปรับเป็นแบบพอเขาให้เปิดขายเครื่องดื่มได้แล้วก็กลับมาขายเครื่องดื่มแล้วก็มีดนตรีสดมันก็ดีขึ้นหน่อยครับแต่ว่าก็ในระหว่างช่วงระหว่างอาทิตย์เนี่ยจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยจะยากนิดนึง
เออ คนน้อย
ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าผมว่า คืออย่างที่เคยบอกไปว่าเงินทุกคนมันก็น้อยกันลงเรื่อยๆเนาะแล้วก็คงไม่ได้อยากซื้อรุ่ยซื้อร่ายอะไรมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พยุงพยุงกันไปครับได้อยู่ครับพอได้อยู่
เออ ได้คุยกับอาเล็กไหมคะว่าถ้ามันยังไง
คุย คุยกันตลอดครับก็ถึงจุดหนึ่งถ้าสมมติว่าไม่ไหวแล้วเราก็คงจะปิด
เออ
ก็คิดว่าถ้าถ้าแบบนู่นนี่นั่นแล้วก็อาจจะปรับไปทำอย่างอื่น
เออ
ลองดูครับ
อยากจะไปทำอะไรคะ
ก็คงทำเป็นร้านเล็กๆนะครับเป็นบาร์เล็กๆอะไรเงี้ยกินกันเองง่ายๆอาจจะไม่ได้ทำให้มันเป็นอาจจะทำให้เหมือนเป็นบาร์ลับอะไรพวกนั้นนะว่าไปอะไรเงี้ย
อืม เออ เออเป็น feel เหมือนทำเองเปิดเองกินเอง
ใช่ผมชงเองได้ด้วยไงหมด
เออไม่ขายใคร
อะไรนะครับ
ไม่ขายใคร
ใช่ก็คือขายกันเองเพื่อนมาอะไรอยู่บ้านเหรอก็ขายให้คนทั่วไปด้วยแต่ว่าผมถ้าสมมติว่าผมว่างผมก็จะเข้าไปชงค็อกเทลให้กินได้อะไรเงี้ย
มีเข็ดไหมเฟยกับธุรกิจ
เฟยเหรอ
อืม
นิดนึงนะ
อืม
นิดนึง
หลอนๆเนาะ
คือช่วงนี้มันมองไม่เห็น ปลายอุโมงค์เลยว่าเราจะสามารถเดินเส้นทางไหนแล้วเราจะรอดอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยคิดว่าช่วงนี้ก็เลยเก็บเงินสด
อืม
เยอะขึ้นมามากกว่าเดิมหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ลงทุนน้อยหน่อยแต่เฟยก็ไปเล่นพวกทุกคนเล่นไงครับไปเล่นคริปโตเล่น mining เล่นอะไรพวกนี้
เออ
ใช่
มีปัญหาบ้างไหมเฟยพอไปเล่นแบบว่าพวกสกุลแบบคริปโตเคอเรนซีเล่นแบบสกุลเงินออนไลน์
มีปัญหาบ้างไหมครับ
เออที่แบบบางคนเขาโดนกันอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับยังไม่ค่อยเราเราไม่ได้คือเล่นพวกนี้ผมไม่ได้โลภ
เออ
ผมไม่โลภมากผมเล่น safe ผมก็จะค่อนข้างแบบ safe กับตัวเอง
เออ
ถ้าโดนก็โดนไม่ไม่เท่าไหร่
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ได้เป็นแบบบทเรียนที่แบบว่าก่อนหน้านี้เป็นแบบว่าขาดทุนขาดทุนบ้างตอนนี้เป็นยังไงคะได้กำไรเยอะหรือยัง
เออ ก็ได้ขึ้นมาบ้างแล้วครับกลับคืนมาแล้วฮะแต่ว่าก็ก็ก็พอได้นะจริงๆช่วงหลังๆโอเคแล้วเริ่มโอเคขึ้นอะไรเงี้ยเราคือช่วงก่อนที่บอกว่าโลภเนี่ย
เออ เออ
พอมันโดนไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาไง
เออเรียกว่าเป็นเซียนหรือยังคะเฟย
ยังครับยังครับก็ยังต้องมีปรึกษาเพื่อนมีปรึกษารุ่นพี่บ้างอยู่ดูเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รอบคอบขนาดนั้นเลย
เออธุรกิจอื่นล่ะนอกจากที่เป็นร้านแล้วเนี่ยเราก็มีเสื้อผงเสื้อผ้าตอนนี้ก็คือ
เสื้อผ้าโอเคครับดีขายได้ดีเลยใช่เพราะว่าคนเริ่มออกไปเที่ยวทะลงทะเลกันแล้วเราเป็นเสื้อผ้าแนวทะเลเนี่ยคนก็เริ่มมาซื้อแล้ว
ยังโอเคอยู่ เออ เออ อื หลายเห็นดาราหลายๆคนที่ทำแบบเสื้อผ้าจะติดปัญหาเรื่องชิปปิ้งของเราเจอหรือต้องแก้ปัญหาอะไรพวกนี้บ้างไหม
ใช่ ปัญหาเรื่องชิปมีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อยว่าแบบบริษัทเขามีปรับเปลี่ยนมาตรการอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เราก็ไหลไปตามกระแสครับว่าถ้าอันนี้ไม่ได้เราปรับยังไงรูปแบบไหนได้บ้างลองเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้ได้บ้างไหมอะไรเงี้ยก็ขยับไปเรื่อยๆ
เออ
ใช่แล้วก็เดี๋ยว rebranding ใหม่อีกรอบรอบหนึ่ง
rebrand แล้วเหรอ
คือ rebranding ให้มันมีความชัดมากขึ้นมีความ target ลงไปชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ขยายฐานลูกค้าให้มันแบบว่า กว้างขึ้นอะไรเงี้ยชัดเจนขึ้นกว้างขึ้น
เออ เออแต่ก็ยังยืนยันว่าจะทำเป็นแบบออนไลน์
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเปิดหน้าร้านน่าจะยังไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
เออทำไมอะครับเพราะว่ามันไม่ไหว
อืม ใช่ค่าเช่าค่าเช่าเดี๋ยวมันเป็น fixed cost มันเยอะไปอะไรเงี้ยอืม
เออ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ